มื้อเช้านะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย ลวกง่ายๆ ได้ไข่เป็นวุ้น เนื้อไข่ขาวเป็นวุ้นแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับวิธีการต้มไข่ลวกไข่ออนเซ็น สูตรใช้เวลาต้มแค่ 3 นาที ไม่เปลืองน้ำไม่เปลืองแก๊ส ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ เตรียมหม้อสำหรับต้ม แล้วนำไข่มาเรียงเลยค่ะ เราจะใช้ไข่สดนะคะ ไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้ค่ะ ได้ไข่เท่าที่ต้องการจะต้มแล้วนะคะ เจ๊ปานก็จะเทน้ำลงไป น้ำที่เราจะเทเนี่ยใช้ปริมาณน้อยมาก ไม่ถึงครึ่งของพื้นที่ไข่นะคะ ก็คือไม่ต้องล้นไข่นั่นเอง ใส่ประมาณนี้พอค่ะ เปิดแก๊สนะคะ เจ๊ปานจะใช้ไฟกลางประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วางหม้อลงไปเลย ปิดฝานะคะ และจับเวลาใช้เวลาประมาณ 4 นาทีค่ะ 4 นาทีแล้วเจ๊ปานจะปิดไฟเลยนะคะ ปิดแก๊สได้เลย แต่ว่ายังไม่ต้องเปิดฝาหม้อ ใช้เวลารออีก 6 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วเจ๊ปานจะตักไข่ขึ้นนะคะ ไข่ส่วนที่ 6 นาทีเนี่ยจะกลายเป็นไข่ยางมะตูมค่ะเพื่อนๆ ส่วนน้ำที่เหลือเจ๊ปานจะปิดฝาไว้นะคะ เพื่อให้เป็นไข่ต้ม เราก็ใช้เวลาอีกประมาณ 6 นาทีค่ะ ให้ความร้อนของน้ำเนี่ยร้อนระอุ ให้ไข่สุกโดยไม่ต้องเปิดไฟค่ะ ไข่ที่ตักขึ้นมาก่อนเราจะน็อกน้ำเย็นนะคะ เทน้ำสะอาดเทลงไปให้ไข่เขาเย็นตัวก่อน ครบเวลาก็นำไข่ส่วนที่ตั้งใจจะทำให้เป็นไข่ต้มออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็แช่น้ำน็อกน้ำเย็นเหมือนกันค่ะ และเคล็ดลับง่ายๆในการปอกเปลือกไข่ไม่ให้ติดกระทะนะคะ ตอนที่เราแช่น้ำเนี่ย เราก็จะเอาช้อนแบบนี้ค่ะ เราจะเคาะลงไปที่เปลือกไข่หัวท้ายนะคะ เพื่อให้เกิดฟองอากาศ เวลาที่เขาแช่ลงไปในน้ำเนี่ย ตัวอากาศเนี่ยจะเข้าไปในไข่ จะทำให้เปลือกไข่เนี่ยเขาล่อนออกจากตัวเนื้อไข่นะคะ วิธีง่ายๆ ภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาตอกไข่พบกับความอร่อยแล้วนะคะ โอ้โห เนื้อไข่แดงแบบเป็นก้อนเลย สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ น่ากินมาก และอีกฟองนะคะ ไข่ลวกของเรา เนื้อไข่แดงแบบเป็นก้อนเด้งๆเลย แบบนี้เลยค่ะ น้ำไข่ขาวเขาก็สุกทั่ว ไม่เป็นน้ำใสๆนะคะ แบบนี้น่ากินมาก ดูสิ เนี่ยน้ำไข่ขาวก็จะสุกทั่วเลยค่ะ และแบบไข่ออนเซ็นนะคะ เรามาดูกันเลย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เนื้อไข่แดงก็แบบว่าเป็นไข่วุ้น ได้ไข่แดงแบบเนื้อวุ้นแบบนี้ น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เหยาะซีอิ๊ว พริกไทย มื้อเช้านะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย ลวกง่ายๆ ได้ไข่เป็นวุ้น เนื้อไข่ขาวเป็นวุ้นแบบนี้ เนื้อไข่แดงเด้งๆเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ วิธีลวกไข่ออนเซ็นสูตรง่ายๆ ประหยัดน้ำ ประหยัดแก๊ส ขั้นตอนง่ายด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ